เราจะไปไหนกันคะวันนี้
หัวหิน
เป็นถิ่นมีหอย เขาจะว่ายมาหน้าบ้านเรา เชียร์หน่อย ฮัลโหล วันนี้นะคะ เราสองคน กำลัง on the way นะคะ เพราะว่าเราแอบหนีเที่ยวนิดหนึ่ง ไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เปลี่ยนที่ทำงาน ตอนนี้เรากำลังจะไปหัวหินกันนะคะ ใกล้จะถึงโรงแรมแล้ว ก็ไม่ได้มาหัวหินก็นานอยู่นะ ตอนนี้เหมือนน่าจะมีอะไรใหม่ ๆ แบบว่าเยอะขึ้นมากเลยนะคะ เราก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมชุดมาทำงานด้วยเที่ยวด้วย ถ่ายรูปด้วยก็ยังไงรอดูรูปกันแบบจุกๆไปเลย ยังไงเราไปเจอกันอีกทีที่โรงแรมนะคะว้าววันนี้เราพักที่เชอราตันหัวหิน นั่นแหละเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเลยจ้า outfit ของเราสีสันสดใสนี่ก็เริ่มตั้งแต่วันแรกเลย นี่ทั้งกระเป๋ากระโปรง oh my god ดูสีดิ ตอนนี้เราถึงที่โรงแรมแล้วนะคะกำลังจะเช็คอินจ้า เราจะทำ room tour กันนะคะ ตรา <laughs> ตอนนี้เราเช็คอินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องที่แตนจองมานี้ชื่อห้องว่าลากูนวิว มันจะมองเห็นสระน้ำตรงเนี้ยแต่ว่านี้อยู่ชั้น2ก็เดี๋ยวพา room tour เบาๆนะคะสำหรับห้องลากูนวิวนะคะ ห้องนี้จะอยู่ชั้น2เข้ามาก็คือจะมีเตียง อุ้ยเขามีขนมมาด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมากิน เดี๋ยวเราขอโชว์ห้องก่อน ก็จะมีทีวี จะบอกว่าวิวคือดีมากสำหรับห้องนี้ก็คือจะเป็นวิวแบบว่าสระน้ำ แล้วสระน้ำที่นี่เขาบอกว่าใหญ่ประมาณ 560 เมตร แบบสามารถที่จะว่ายวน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 ไปได้รอบเลย แล้วก็โรงแรมนี้ก็คือติดทะเลด้วยนะคะ ดีงามมาก โอเค หุยไม่ได้มาพักโรงแรมอย่างนี้นานแล้วว่า ห้องน้ำแบบว่า เฮียทำอะไรอ่ะ
นี่ถุงเท้า
ถึงเช้าเดี๋ยวเราโชว์ห้องน้ำเรายังไม่ได้โชว์ห้องน้ำเลยสำหรับห้องน้ำนะคะ ก็จะมีทั้งอ่างอาบน้ำแล้วก็มี shower แล้วก็มีกระจกมีเราสองคน แต่ตรงนี้มันปิดได้อยู่นะมันไม่ใช่ปิดไม่ได้ bye bye ขอโชว์ outfit วันนี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็คือแตนใส่อันนี้แว่นของ Le Spec แต่ว่าที่ Miu Studio ก็มีนะคะ เป็นแว่นวินเทจ Black แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อกล้ามจาก H&M เสื้อข้างนอกก็ H&M นะคะ ส่วนกระโปรงเป็นของ Stay Fabe เอง รองเท้า Havaianas นะคะ สร้อยมุกอันนี้ก็คือของBishu Studio ต่างหูอันนี้ซื้อจากสยาม ยังไม่กินเลย กินไม่รอเลย เราชิมซีมีมักกะรองด้วย ไม่มีอร่อยเลมอน
เมื่อกี้กาแฟ
เหรอ
กิน
เลมอนอร่อยอ่ะ ตอนนี้เรากำลังพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะสำหรับที่นี่ก็คือเขามีห้อง น่าจะหลายแบบอยู่นะ แล้วห้องค่อนข้างกว้างมากเลยนะเนาะเหมาะกับแบบครอบครัวอะไรเงี้ยมามีลูกนี่คือสบายมากเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นห้องพักราคาพิเศษสำหรับสมาชิก Marriott Bonvoy ด้วย Earn Eat Enjoy นะ ก็จะได้ Breakfast นะคะฟรีสำหรับ 2 ท่าน มี Resort Credit นะคะ แล้วก็ Bonus Bonvoy Point ด้วย ห้องที่แตนพักนะคะก็คือชื่อห้อง Lagoon View จะเป็นชั้น 2 ที่มองเห็นสระว่ายน้ำหมดเลยที่นี่คือสระว่ายน้ำโคตรโคตรใหญ่ แล้วก็สำหรับอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้อง Lagoon Access ก็คือสามารถที่จะกระโดดลงน้ำได้เลย เป็นห้องข้างล่างเราเนี่ยแหละ มันจะมีบันไดลงแล้วก็ว่ายน้ำวนไปวนมากันแล้วก็โดดขึ้นบ้านได้เลย อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้อง Garden View ก็จะสบายๆอ่ะแต่ว่าแล้วแต่ความชอบบางทีตรงนี้อาจจะแบบมันเห็นคนเยอะอะไรเงี้ย ส่วนห้อง Garden View มันน่าจะเป็นแบบสวนเย็นๆอะไรเงี้ยเนาะ ว่าแมนนวล <laughs> อันนี้เราแอบพาชมห้องนิดนึงนะคะสำหรับห้องก็คือ Lagoon View Garden View Lagoon Access เนี่ยทุกห้องก็คือจะมีพื้นที่เท่ากันหมดเลยก็คือ 49 ตารางเมตร ต่างกันที่วิวเฉยๆเท่านั้นเองนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยบางคนก็ชอบแบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างนี้ฝั่งนู้นก็จะมีความเป็นแบบทะเลเป็นแบบเป็นสระน้ำดูสีฟ้าๆอะไรอย่างนี้ เพื่อนๆน่าจะมองเห็นภาพเนอะว่าห้องแต่ละห้องเป็นยังไงเป็นวิวยังไง ต่อไปเราจะไปหาอะไรกินกันแล้วนะจ๊ะ ไปครับ ล็อบบี้ใหญ่มาก ตาดา ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปกินดินเนอร์กัน แล้วก็ขออนุญาตทำผมเปียกนิดนึง แว็ก แต่แว็กมันจะกลายเป็นสีแบบ สีใสใช่ปะ
ใช่ มันไม่เป็นสีขาว
เรียบร้อย Let's go fit check ก่อนนะคะ มีความแต่งตัวเข้ากัน ว้า เจอกัน ตอนนี้เราลงมาที่ ตรงหน้าหาดแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นร้านอาหารลูน่า ลาไนแล้วก็ตอนนี้เขามีแบบว่าที่เป็น gazebo อย่างเงี้ยให้สามารถนั่งชิลๆได้ นี้เดี๋ยวค่อยแบบว่าอาจจะมานั่งชิลอีกทีตอนแบบพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ขี่ม้าไหมทริปนี้
ประสบการณ์
ค่ะอะไรนะสำหรับเมนูที่เรากินวันนี้นะคะนี่คือเป็น Western menu มันจะเป็นเซตแบบว่า 3 คอร์ส ก็จะมีเป็นสลัด main dish แล้วก็ dessert สำหรับคอร์สเนี้ยก็คือถ้าเกิดสมมติเป็นสมาชิกของ Marriott ก็จะได้ส่วนลดแล้วก็สะสมแต้ม ใครยังไม่ได้มีแบบเป็นสมาชิกของ Marriott Bonvoy อย่างเงี้ยก็ตอนนี้สมัครฟรีด้วย เพราะว่าเวลาไปทานพวกอาหารใช้ส่วนลดอะไรต่างๆเงี้ยมันชอบมีส่วนลดให้
บุฟเฟ่ต์โรงแรมเลย
โอเค นี่อันนี้คีนัว อันนี้ Cobb salad มีอะโวคาโดด้วย อันนี้รู้สึกมีความ healthy มากเลย มาครบแล้วนะคะ อันนี้เป็น pork tenderloin อันนี้เป็น sea bass fillet โอเค Bon appetit นะคะ ขณะที่เรานั่งกินข้าวกันนะคะ แล้วคือท้องฟ้าก็คือเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ดูดิ ท้องฟ้าเป็นสีพาสเทลแล้วว่า เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามันสวยจริงนะ ฟ้าคือพาสเทลมาก นั่งกินอาหารที่นี่คือดีมากเลยอ่ะ นั่งดูแบบพระอาทิตย์ตก sunset ไป สำหรับ dessert นะคะ นี่เป็นทีรามิสุ แล้วก็อันนี้จะเป็น mango sticky rice ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ มีไฟด้วย behind the scene <laughs> พอแค่นี้ฟันหายดำหรือยัง <laughs> สำหรับชุดเดรสนี้นะคะของ H&M นี่ กระเป๋าลองชองนะจ๊ะ ถึงยัง อยากจัง Good morning morning ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงเช้า เราจะไปฟิตเนสกัน โคตรฟิตอะอยากจะบอกฟิตมากนะคะ ตรงนี้มีนี่ด้วยอะ Kids Club เขาเรียกว่า Star Club นี่ มีที่เล่นแล้วก็ข้างในนี้มันจะมีแบบพวกบ้านบอลมีที่เล่นเกมของเด็กๆด้วย
ที่นี่มีครบจริงๆนะมีแบบสปา มีฟิตเนส
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสปาด้วยนะคะ ก็เราจะมาฟิตเนสกันก่อนแล้วก็ค่อยไปกินข้าว ฟิตๆหน่อยฟิตๆหน่อย ตอนนี้ในห้องเป็นของเราสองคน ที่นี่คือจะมีห้องคลาสด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบบปกติอะแต่ว่าช่วงนี้ด้วยโควิดอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้มีคลาสอะไร ที่นี่ก็จะมีทั้งแบบมีโยคะ มีคลาส มีแบบมีครูสอนอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ นี่เรากิน breakfast ที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเรามากิน breakfast กันแล้ว อยากจะบอกว่าอลังการงานสร้างมาก Oh my god เลย จี มีลาเต้เย็นด้วยนะคะ อุ้ยอยากใส่ชุดว่ายน้ำมาถ่ายเลยอะ ลาลาลา โอเคไปค่ะ แดดร้อนมากเลยอะแต่ว่าสวยมากๆ เอาลืม outfit ที่เท่าไหร่แล้ว ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่ซันดาราเลานะคะ มันเป็นที่นั่งแบบกินกาแฟทำงาน เป็นเหมือนแบบ co-working space ได้ นี่แตนเอาคอมไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอัพคลิป วิดีโอใหม่ที่นู่นกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวอาจจะออกไปข้างนอกเนาะหาอะไรกินนิดหนึ่งนะคะ ขอโชว์ outfit วันนี้ก่อน เสื้อนี้ของUrban Revivo กางเกง Cotton On นะคะ กระเป๋าร้านสรีปจากใน IG เนาะ อันนี้หมวกของ H&M ค่ะ แล้วก็รองเท้า Shein โอเค ฟ้าดีอะสดใสมาก ตอนนี้ก็คือเขามีสำหรับสมาชิก Marriott Bonvoy นี้คือ Make Your Day with Plug and Play 9โมงถึง5โมงเย็นนะ ดูดิ ราคา
รวมเลยนะ
เพียง 180 บาทต่อท่านเท่านั้นเน็ตด้วย ฟรี Wi-Fi อุปกรณ์เครื่องเขียน มีเค้กขนมสลัดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วตอนนี้คือเขามี Happy Hours นะคะ คือซื้อ 1 แถม 1 ตอนบ่าย 3ถึง5โมงเย็น ไป ไซรัปให้เลือกเยอะมากของวอนนี่ ก็คือที่นี่มันจะมีกาแฟใช่ป่ะ แล้วเขาก็แบบว่าสามารถมากดไซรัปอะไรได้ คุกกี้ไม่อั้นนะจ๊ะ สองอันพอ เดี๋ยวอ้วน นี่นะคะ ที่นี่เขาก็มีทั้งเค้ก มีแซนด์วิช แล้วก็มีสลัดด้วย ก็คือเหมือนแบบว่าถ้าสมมติมานั่งทำงานหิวๆอะไรเงี้ย ก็สามารถสั่งได้เลย แล้วก็มีกาแฟ drip ด้วย เฮียมา drip สิ
อันดับแรกก็ต้องสตาร์ทรถก่อน
สตาร์ทรถ ว้า
ตก
โอเค นี่เขาน่าจะแบบเก็บความร้อนอยู่ ชอบกาแฟ drip แล้วก็ที่นี่เขามีกาแฟ cold brew ด้วยนะคะ แล้วอันนี้มันจะเป็น น้ำตาลสดที่เอาไว้ใส่กับกาแฟ จริงๆกาแฟนี้เขาก็มีรสหวานอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบเนี่ย palm sugar infuse แต่ว่าถ้าเกิดชอบหวานเพิ่มนิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็มีน้ำตาลสดมาให้ด้วยเอาแฟนเทให้หน่อยชี โอเค ไข่ ที่แบบชอบมานั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่คือดีมากบรรยากาศแล้วก็มีแบบ กาแฟไป นี่นะคะสามารถสมัครสมาชิก Marriott Bonvoy ได้นะ อันนี้คือแค่สแกนแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลย แล้วเราก็จะสามารถเข้ามานั่งที่ซันดาราลาวได้นะคะ แล้วก็มีส่วนลดต่างๆ แบบเยอะแยะมากมาย วันนี้นะคะเราก็จะอยู่กันแต่ในโรงแรมเลย เมื่อกี้เราไปนั่งทำงานที่ซันดารา สบายมาก กินนู่นกินนี่เรียบร้อยนะ แล้วก็ตอนนี้เรามาสปากันต่อนะคะ
ใช่
เรานัดนวดไว้1 ชั่วโมง นวดเสร็จแล้วสบายมาก อยากจะนวดสักแบบว่า 90 นาทีอันนี้นวดไป1 ชั่วโมงนะคะกำลังจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว สบายจริงๆ ชอบ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกที ตอนนี้เราก็มาถ่ายรูปเล่นนะคะสำหรับชุดนี้ อันนี้เป็นเสื้อของ Stay Fav เอง สำหรับชุดว่ายน้ำของ H&M แว่น Miu Studio ท้องฟ้าสดใสมาก นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งที่กาเซโบที่เป็น รังนกอะข้างหน้า สั่งอะไรมากินแล้วก็ถ่ายรูปเล่น แล้วก็อาจจะไปพาย paddle board อยากว่ายน้ำแล้วเนี่ยวันนี้แบบดีคนไม่ค่อยเยอะด้วยอะ เราจะว่ายน้ำไม่ครบรอบ1รอบ outfit ที่วันนี้น่าจะประมาณชุดที่6แล้วอะ ชุดที่6 นี่นะคะเรากำลังจะไปนั่งชิลๆที่กาเซโบกันไปจ้า น่าว่ายมาก สระกว้างเท่าไหร่นะ560 เมตร
ใช่
วันนี้เจอเราแน่นอนวันนี้เราต้องว่ายต้องได้ว่ายว่านะถ้ามาคราวหน้านะพักแบบจากตรงนี้กระโดดลงน้ำได้เลยอะ
ใช่
เล่นน้ำทั้งวันแน่ อ๋อไม่ได้หมุน ไม่หมุน ไม่หมุนอีก <laughs> นี่นะคะเราไปตรงรถกัน เราจองไว้ตรงนี้น่าจะ มี surf ของเราแล้ว นี่นะคะ ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น Ocean Front ที่เขาทำมาให้มันเหมือนแบบเป็นแนว beach club นิดนึงแบบ นั่งกินข้าวสั่งอะไรมากินนั่งแบบตากอาบแดดอะตรงเนี้ยอาบแดดได้อยู่ริมทะเล แล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งตรงนี้กันอยากจะบอกว่าลมดีมาก Coconut juice ของเรา มานั่งแบบนี้คือต้องกินน้ำมะพร้าวถึงจะแบบ ใช่เลย เชียร์หน่อย
หมดลูก โอ้แล้วนะ
You're so fine, oh lady. Let your body take control.
พวกนี้มันแปลกนะ
You're on my mind, baby.
ไป
Just move a little closer. And I say, oh, it's a night we'll both remember. Oh, sweet surrender. Oh, we're moving close together. Wanna make your body mine through the night. Hot and sweet through the night.
ไม่งั้น
Let's get out fast and slow. I wanna get to know you.
Good morning 8 โมงเช้าวันนี้ แดดเริ่มมาแล้ว เฮ้ เรากำลังจะไปพาย paddle board กัน ที่นี่เขามีให้มาพาย paddle board ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่แนะนำอาจจะตอนเช้าเนาะ เพราะว่าช่วงเย็นมันจะแบบว่าน้ำค่อนข้างแบบคลื่นแรงนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าจะไปพายก็ไปบอกที่ front เลยค่ะ แล้วเขาจะเอามาวาง ไปจ้า น้ำใสนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว อยากจะบอกว่า 3 วัน 2 คืนมันช่างผ่านไปไวมากๆเลยอะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนที่ทำงาน พาลูกๆ พาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ แต่แนะนำเลยค่ะเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาอยากจะบอกว่าเป็นโรงแรม 5 ดาวที่มาในราคาแบบ น่ารักมาก แล้วก็ส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วยิ่งเป็นสมาชิกของ Marriott Bonvoy ก็คือยิ่งได้ส่วนลดไปอีก ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าเรามาใช้สปาที่นี่อะไรเงี้ย ที่นี่มีทั้งสปาฟิตเนส มีสระว่ายน้ำที่กว้างแบบกว้างมากๆ เมื่อวานยังเราว่ายได้แค่ครึ่งทางเองอะมันกว้าง 560 เมตรเลยนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในโรงแรมในหัวหินเลย แล้วก็ยังมีที่สำหรับเด็กๆเล่นแหละ Star Club แล้วก็สำหรับคนที่แบบเฮ้ยฉันอยากมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยที่นี่มีที่นั่งทำงานมี High Speed Internet อยู่ที่ Plug and Play Marriott Bonvoy ตรงซันดาราเล้าที่แตนไปนั่งมาเมื่อวานนะคะ ก็คืออันนั้นคือดีมากนั่งทำงานได้แบบชิลๆสั่งอาหารสั่งขนม มีส่วนลดอะไรเยอะแยะมากมายเลยเนาะแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ยังไงเดี๋ยวแตนใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ใน description box เลยจะบอกว่าเป็น experience ที่ดีแล้วอยากจะบอกว่าที่นี่ถ่ายรูปสวยมากจริงๆ ท้องฟ้าสดใสอยากจะบอกว่าขอบคุณฟ้ามาก มา 3 วัน 2 คืนก็คือไม่เจอฝนเลย โชคดีมาก ได้รูปสวยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หน้าหาดก็คือ สวย โอ้นั่นแหละ ประทับใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ห้องเพิ่งใหญ่ 5 ดาวคือแบบโรงแรม 5 ดาวมันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือราคาน่ารักด้วยนะ ใครอยากแบบโอ้หาที่สบายๆมาพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาที่นี่ได้เลย ยังไงวันนี้เราสองคนขออนุญาตปิด vlog ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะไปไหนกันดี นะเจอกันจ้า ไปค่ะเฮีย Go home. Bye. Yeah.